ทุกวันนี้คนส่วนใหญ่ยังใช้ครีมนวดผมอย่างโง่เขลา และร้านตัดผมของเราก็ใช้เซรั่มบำรุงผมแบบไม่ต้องล้างออกนี้ หลังจากสระผมแล้ว ใช้ทาตรงกลางและปลายผมแทนครีมนวด มันสามารถซักได้ สารอาหารจึงไม่สูญเสียไป มันไม่ใช่น้ำหอม เป็นน้ำมันดูแลเส้นผมที่มีกลิ่นหอมมากกว่าน้ำหอม เหมาะสำหรับทั้งผมเปียกและผมแห้ง ฉีดสเปรย์ลงบนบริเวณเส้นผมที่แห้งและเป็นลอน ผมนุ่มสลวยเป็นเงางาม ไม่ต้องจัดการกับน้ำมันหอมระเหยแบบเดิมๆอีกต่อไป มือของฉันมันเยิ้มไปหมด นอกจากนี้ยังมีกลิ่นไม้อ่อนๆ สาวๆที่มีผมชี้ฟูและพันกันจนไม่สามารถหวีได้แนะนำ ตราบใดที่คุณมีคุณภาพเส้นผมไม่ดี แห้งชี้ฟูแตกปลายผูกปมเสียหายจากการดัดและย้อมสี หรือสระผมและหวีผมเวลานี้ อย่าพลาดเลย ไม่ว่าผมของคุณจะชี้ฟูและพันกัน ปลายแตกไม่เรียบ ดัดย้อมและผมเสีย ครั้งนี้คงต้องคว้าโอกาสนี้ไว้ สามารถแก้ไขปัญหาเส้นผมได้เป็นอย่างดี รีบคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อซื้อเลย